อยากกินไข่พะโล้แกงเทโพก็มี
ถ้าใครว่างให้รีบมาได้เลยนะคะ ไข่ใกล้จะสุกแล้วค่ะ พอต้มมาตั้งแต่ตีสี่
ใครมา
อยากกินไข่พะโล้
กินได้ไหมล่ะ
หอมนี่ซอยหรือว่า
ซอย
อยากกินไข่พะโล้แกงเทโพก็มี กุ้งผัดกะหล่ำปีกล้วยบดชีข้าวตังข้าวตู ไก่ผัดผักคะน้าน้ำพริกแมงดาปลาทู ไข่ยัดไส้ใส่หมูปลาดุกฟูน่ากินน่ากิน
เออพอก่อน
กับข้าววันนี้
พอก่อนก็ได้เดี๋ยวป้ามาแล้วค่อยนั่น
น่ากินใช่ไหม มามาไวๆมากินข้าวกัน
เดี๋ยวมันใส่ของมันก็เต็มแล้วนะ เออปิดเอาฝาปิดไว้ก่อนน้อยเอาน้ำตาลทรายมาใส่หน่อยหนึ่งอะไรนะน้ำตาลทราย
กับข้าววันนี้ น่ากิน ทั้งนั้น
วันนี้
มามากินข้าวกันกินให้อร่อย
โอ้ยแค่นี้มันไม่นั่นหรอก ไม่ต้องชิมหรอก
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
อืม
เดี๋ยวค่อยๆปรุงใหม่
อืม
กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะโชยไปทั่วซอยแล้วเนี่ย หอมทั้งซอย
มาให้มันดิกำลังช่วยเขาทำแกงอยู่
นี่ไข่พะโล้ มันมืดเหรอ
อยู่กระดานแม่หนึ่งสามเลย
อ๋อ
ร้านไก่ เออ
มีชายชุดดำมาด้วยล่ะ
ปลอมตัวมา
ชายชุดดำมีหน้าที่นี่นะ
เออ บ่ายบ่ายโมงกว่าเนี่ย
ขนข้าวยกหม้อ
เดี๋ยวจะหม้อ
เออหม้อมันหม้อใหญ่มาก
ไอ้หม้อใหญ่
งานนี้ต้องใช้หม้อใหญ่
งอเล็กไม่ใช่
ไม่ใหญ่ถ้าไม่ใหญ่เราไม่เอา ไข่พะโล้ไข่พะโล้
อยากกินไข่พะโล้แกงเทโพก็มี